สวัสดีครับ ผมพ่อน้องก๊อตจินะครับ วันนี้ผมมีฝารองนั่งชักโครก แบบที่ประกอบง่ายที่สุดที่ผมเคยเจอมา มาแนะนำครับ เชิญไปดูได้เลยครับ
One, two, three, come on!
นี่เป็นฝารองนั่งชักโครกยี่ห้อคอตโต้ครับ ตัวนี้ครับ แข็งแรงครับ และก็เปลี่ยนง่ายมาก มีแค่น็อตสองตัวเห็นไหมครับ ก็นี่ครับเป็นน็อตพลาสติกครับ เราจะเปลี่ยนโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยใช้แต่มือครับ นี่ผมก็จะคลายน็อตออกทั้งสองข้างนะครับ ก็ใช้แต่มือครับขันอย่างเดียว ก็ขันไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเหมือนกันครับทั้งสองข้าง มันจะมีหัวน็อตหนึ่งตัว แล้วก็แหวนหนึ่งอัน แล้วก็ยาง ยางตัวนี้ทำหน้าที่กันน้ำแล้วก็ ดูดให้ฝารองนั่งชักโครกครับ แน่นด้วย นี่ครับอีกข้างหนึ่ง ถอดเหมือนกันครับกับมือเปล่าๆครับ ทั้งสองข้าง นะครับ มันจะมีแหวนหนึ่งอัน แล้วก็ ยาง กดไว้หนึ่งอันเพื่อให้ ฝาชักโครกแน่นครับ ไม่ส่าย ตัวนี้ครับอุปกรณ์ก็มีเท่านี้ครับ มีไม่มาก ถอดยางออกครับ แล้วก็ ดึงขึ้นได้เลยครับ ไม่ติดอะไรครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากครับ ตัวนี้ ผมแนะนำครับ ตัวนี้ใครๆก็เปลี่ยนได้ครับ แล้วก็แข็งแรงด้วย เดี๋ยวมาดูข้างในครับ ของใหม่เขาให้อะไรมามั่ง ก็เขาก็ซีล มาอย่างดีครับ เท่านี้ครับ มาฝาบนแล้วก็ตัวรองนั่งชักโครก แล้วก็ส่วนอุปกรณ์นะครับ จะเป็นชุดนี้ เขาจะร้อยมาให้เราเรียบร้อย น็อต ยาง แล้วก็แหวน ดับมาให้เราอย่างดีเลยครับ เราไม่ต้อง ไปดูคู่มืออะไรเลย แทบจะไม่ต้องใช้เลยครับ คู่มือตัวนี้ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมขอแกะสักครู่หนึ่ง เนาะ ก็ทำยากนิดหน่อยเพราะว่าอีกมือหนึ่งต้องถือโทรศัพท์ ถ่ายเอง แล้วก็ทำเองคนเดียว เนี่ยครับ พอถอดออกมาเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็เสียบข้าง เท่านี้ครับ มีอะไรไม่เยอะ ก็เสียบออก พอเสียบเสร็จแล้วเราก็ถอดน็อตสองตัวที่เขาให้มา แล้วก็แหวนยาง แหวนหนึ่งอัน แล้วก็ยาง หนึ่งข้างครับ อุปกรณ์มีไม่เยอะครับ แล้วตัวนี้แข็งแรงด้วยครับ เห็นไหมครับ มี ลูกยางแล้วก็แหวนหนึ่งอัน ตัวนี้มันเป็นน็อตพลาสติกนะครับ เป็นพลาสติกหมดเลย ทั้งน็อตทั้ง เกลียว เห็นไหมครับ มันจะมีแหวนอยู่หนึ่งอัน แล้วก็ยาง เนี่ยมาถอดเสร็จแล้วก็ไปเสียบ ได้เลยครับ เสียบรูที่เราถอดออกมา คือขนาดมันจะเป็นขนาดมาตรฐานครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน มันจะเข้ากับทุกรุ่น ไม่จำเป็นเข้ากับคอตโต้อย่างเดียวนะครับ รุ่นอื่นก็เข้าครับ เปลี่ยนได้เหมือนกันครับ ก็มาเสียบไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ไปเอาน็อตตัวเดิมครับ ให้ใส่ยางมาก่อนครับ ด้านที่เป็น taper ครับ ใส่ขึ้นไปด้านบนครับ เพื่อให้เข้าไป แนบกับรู แล้วก็เวลาเราขันให้แน่น มันจะช่วยเพิ่มความหนืด และกันน้ำไม่ให้ซึมลงมาครับ แต่ปกติตรงนี้ก็น้ำไม่ค่อยมาอยู่แล้ว แต่ผมว่าหลักๆเขาทำขึ้นมาเพื่อให้ ยึดกับ ตัวชักโครกได้แน่นไม่ส่ายครับ เนี่ยแล้วก็ขันกับมือไป ขันให้ตึงมือเลยครับ ไม่ต้องใช้ เครื่องมืออะไรมาใช้ ก็ขันแบบนี้ไปครับ สองข้าง ข้างครับ แล้วก็ใส่ยางไปก่อน ด้านที่เป็น taper ทิ่มลงไปก่อนครับ แล้วก็แหวนแล้วก็น็อต มันเป็นน็อตพลาสติกนะครับ ขอย้ำอีกที ไม่ต้องใช้อะไรมืออย่างเดียว ขันเข้าไปครับ ให้ตึงมือครับ เท่านี้ครับ เมื่อขันเสร็จก็เท่านี้ครับ ไม่มีอะไรเลย ง่ายจริงๆครับ ใครๆก็สามารถเปลี่ยนได้ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์บอกต่อคนอื่นด้วยครับ เผื่อคนอื่นมีปัญหาอยู่ ขอบคุณครับ